บ้างนะครับ โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมร่วมมือกับญี่ปุ่นครับยกระดับกลุ่มอุตสาหกรรม S-Curve ยืนยันครับแม้ขณะนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นประสบกับภาวะชะลอตัว แต่ก็จะไม่กระทบกับยอดการลงทุนในไทย นายสมชายหาญหิรัญอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอ ลงนามความร่วมมือกับจังหวัดเอฮิเมะประเทศญี่ปุ่น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและยกระดับอุตสาหกรรมกลุ่ม S-Curve พร้อมระบุการลงนามครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ SME ของไทย ได้รับองค์ความรู้การบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากญี่ปุ่น อีกทั้งยังช่วยให้เกิดการรวมกลุ่มการลงทุนที่สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่ล่าสุดมีกลุ่มอุตสาหกรรมจากจังหวัดเอฮิเมะเข้ามาลงทุนในไทยแล้ว 15 บริษัท อาทิอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป พลาสติก และเครื่องจักรกลการเกษตร คิดเป็นเม็ดเงินลงทุนรวมกว่า 500 ล้านบาท รวมถึงยังมีผู้ประกอบการอีก 9 บริษัทสนใจเข้าร่วมกับการจับคู่ทางธุรกิจ โดยพบว่าในปี 2557 การลงทุนของผู้ประกอบการญี่ปุ่นในไทยมีมูลค่ากว่า 150,000 ล้านบาท หรือคิดเป็น40%ของยอดการลงทุนจากต่างประเทศแม้ขณะนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ แต่ผู้ประกอบการญี่ปุ่นยังต้องการลงทุนนอกประเทศ ไทยจึงยังได้ประโยชน์อย่างมากจากการเป็นศูนย์กลางของอาเซียน ขณะที่นายโตกิฮิโร่ นากามูระผู้ว่าราชการจังหวัดเอฮิเมะก็ยอมรับว่านอกจากไทย ญี่ปุ่นยังให้ความสนใจที่จะลงทุนในอินโดนีเซียและเวียดนามด้วย